วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็ ให้ตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นภาษากลาง เพราะมีหลายท่านใช้ภาษากลางเป็นหลัก นะธรรมะวันนี้ที่เราจะได้ยินได้ฟังนะจะมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดข้อสองสี่เก้า เล่มสิบแปดข้อสองสี่เก้า ธรรมะบทนี้ถ้า เราได้ยินได้ฟังแล้วก็จะเกิดความเข้าใจว่าทำไมเราต้องมาฝึกสมาธิ นะการทำสมาธิดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร นะการทำจิตให้ตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียว นะจะเกิดประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง ลองดู นะ ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้กล่าวกับเหล่าภิกษุทั้งหลายเอาไว้อย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริง คือ ตาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูปทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง ก็ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง หูย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง เสียงทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง ก็ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จมูกย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กลิ่นทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ฆานวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ฆานะสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง ก็ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ลิ้นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รสทั้งหลายย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง ก็ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ในส่วนของกาย โผฏฐัพพะทั้งหลาย กายวิญญาณกายสัมผัสเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย หรือมโน หรือใจนะธรรมารมณ์ทั้งหลาย มโนวิญญาณมโนสัมผัสเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราทำสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่นแล้ว ก็จะปรากฏให้เราเห็นเองว่ามันเป็นของไม่เที่ยง ดังนั้นนี่คือประโยชน์หนึ่งในหลายๆอย่างของการทำสมาธิ อันนี้คือประโยชน์อย่างยิ่งนะเพราะเราจะรู้ประจักษ์นะเห็นตามความเป็นจริง โดยที่ไม่ต้องคิดพิจารณาอะไรก็ได้ขอแค่ทำจิตให้ตั้งมั่น สิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏให้เราเห็นเองนะรู้เองว่ามันเป็นของไม่เที่ยงอย่างไร และพระผู้มีพระภาคนะพระองค์ก็กล่าวอยู่ว่าเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องก็ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายความพอใจและเมื่อคลายความพอใจก็ย่อมหลุดพ้น อันนี้ก็เป็น เหตุปัจจัยว่าทำไมแค่เราเห็นตามความเป็นจริงหรือไม่เห็นความไม่เที่ยงไปเรื่อยๆในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ แล้วก็เวทนาทั้งหลายจะสุขจะทุกข์นะหรือไม่ทุกข์ไม่สุข เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงในสิ่งเหล่านี้ได้ ผลอันเป็นที่สุดในทางพุทธศาสนาก็จะเกิดขึ้นแก่เรา นะปลายทางคือ นิพพานนะเราก็จะไปถึงได้ในที่สุด นี่เป็นหนึ่งในหลายๆคุณประโยชน์ของการทำสมาธิ อย่างยิ่งก็คือนะปัญญาในทางธรรม สิ่งต่างๆจะปรากฏตามความเป็นจริงให้เราเห็นเองรู้เองนั่นเอง แล้วก็สมาธิมีอีกชื่อหนึ่งว่า ทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน นั่นก็หมายความว่าถ้า เราทำจิตให้ตั้งมั่น หรือทำจิตให้เป็นสมาธิได้ ปัจจุบันเราก็จะอยู่เป็นสุข นะหลายคนเวลาไปทำบุญก็ มีความปรารถนาว่าอยากอยู่เย็นเป็นสุข ดังนั้นวันนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าอยากอยู่เป็นสุข ก็กลับมาทำสมาธิ และเป็นสุขไม่ต้องรอชาติหน้านะได้ในปัจจุบัน และถ้าเราอาศัยสมาธิที่เกิดจากลมหายใจเข้าหายใจออก หรือที่เรียกว่าอานาปานสติอย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวัน ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่านะ เมื่อเราทำได้นะสมาธิเกิดขึ้นได้ นะมันจะเป็นของเย็นให้แก่เรา นั่นหมายความว่าเมื่อเราทำสมาธิได้ นะความปรารถนาจะอยู่เย็นเป็นสุขนะเราก็จะได้รับมาโดยตรง ก็สะดวกสบายเพราะว่า ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นแสดงว่าเราก็ยังหายใจ เมื่อเรายังหายใจอยู่ นะเราปรารถนาความอยู่เป็นสุข นะอยากอยู่เย็นเป็นสุขในปัจจุบันเราก็จะได้มาโดยอัตโนมัติ สิ่งหนึ่งที่นะถ้าพวกเราทำได้ คือการทำสมาธินะในที่ที่เราอยู่ พระผู้มีพระภาคนะพระองค์ก็กล่าวอยู่ว่า นะ เมื่อเราเดินอยู่หรือยืนอยู่ก็ตามหรือนั่งแม้กระทั่งนอนอยู่ก็ตาม หากทำจิตให้ตั้งมั่นให้เป็นสมาธิได้ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวว่าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ นะเมื่อเรามีความปรารถนานะจะให้บ้านเรา นะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ นะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนึกให้ได้คิดให้ออกว่าการทำสมาธินี่แหละจะเป็นเหตุให้บ้านเรา ให้เป็นเหตุให้ที่อยู่อาศัยของเรานะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เป็นที่เรียบร้อย นะ ก็จะเห็นว่าประโยชน์อย่างยิ่งของการทำสมาธิมีมาก อันนี้คือแค่เป็นหนึ่งในหลายๆประโยชน์นะเป็นบางส่วนใน ประโยชน์อันเกิดจากการทำสมาธิ ทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุข นะทำให้เราได้เกิดปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงจนกระทั่งทำให้แจ้งซึ่งนิพพานหลุดพ้นจากการเกิดการตาย นะพวกเราก็คงตระหนักว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีเหตุการณ์ นะภัยธรรมชาติเกิดขึ้น หลายคนก็ได้รับผลกระทบนะ หลายคนก็เกิดความเดือดร้อนลำบาก และมีกระทั่งผู้ที่นะได้เสียชีวิตลง ก็ยังความเศร้าโศกเสียใจมาให้กับหมู่ญาติ นะแล้วก็เพื่อนฝูงคนรู้จัก แล้วก็มีบางคนก็ยังได้รับผลกระทบนะอย่างที่เล่าให้พวกเราฟังไปเมื่อคืน ยังเกิดอาการผวา นะยังเกิดอาการวิตกอยู่ นอนไม่หลับนะจนกระทั่งตีสามนะถึงจะนอนได้ พอจะทำสมาธิก็ระแวงนะจิตก็ไม่ตั้งมั่นสักที ตอนนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะเจ้าตัวก็บอกก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายเข้าบ้านนะยังไปอยู่ ต่างจังหวัดอยู่ ยังไม่กล้ากลับมา คิดดูว่าขนาดไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยง แต่ด้วยความที่มันฝังใจไปแล้ว จิตใจได้รับความกระทบกระเทือนไปแล้ว ก็ต้องอาศัยเวลาอาศัยกำลังในการที่จะ เอาตัวเองออกมาจาก ความทุกข์ใจตรงนั้น แล้วก็มองในมุมกลับกันนะถ้าเราฝึกฝนทำสมาธิให้ดี ฝึกสติสัมปชัญญะเราให้ดีนะเราก็จะสามารถละได้คลายได้ปล่อยได้ อย่างเร็วขึ้น นะเราจะไม่เก็บมา ให้ตัวเอง นะเป็นทุกข์ใจอยู่นาน ก็เหมือนเมื่อวานวันก่อนที่อยู่จังหวัดสระแก้วนะช่วงแสดงธรรมกลางคืน นะก็มีเสียงมารบกวน ก็พอดีว่ากำลังคุยกันอยู่ถึงเรื่อง แม่เฒ่าอายุประมาณเก้าสิบนะเขาก็มีหลักใจอันนึงที่ เขาบอกเอาไว้ว่าเออลูกหลานมีปากอยากจะพูดก็พูดไป นะฉันไม่เก็บมาคิดนะพอทำอย่างนี้ฉันก็เลยไม่ทุกข์ ก็พอดีว่าคุยกันเรื่องนี้สักพัก ก็มีเสียงตะโกนมาจาก นะถนนโวกเวกโวยวาย นะก็ทำให้ญาติโยม เกิดความอืม เข้าใจได้ดีขึ้นว่าอ๋อนี่ไง เราห้ามคนอื่นไม่ได้เขามีปากเขาจะพูดอะไรก็สารพัดเขาจะพูด สุดท้ายมันอยู่ที่ใจของเรามันอยู่ที่เรานั่นเองว่าเราจะเอามาคิด ให้ตัวเองเป็นทุกข์ใจ หรือเราจะปล่อยช่างมันไป เพื่อตัวเองมีความสุข สิ่งเหล่านี้จะทำได้ก็ต้องย้อนกลับมาถึงต้นเหตุนั่นก็คือการมีสติสัมปชัญญะการมีสมาธินั่นเอง เราถึงจะปล่อยได้ง่ายละได้ไว แล้วก็ผลดีของสมาธิอย่างหนึ่งคือทำให้หลับสนิท ลดความเครียด ทำให้ความจำดีขึ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันลดความดันโลหิต นะอันนี้เป็นประโยชน์ของสมาธิในทางโลก นะมีการศึกษาจากต่างประเทศก็รับรองเรื่องอันนี้เอาไว้ เพียงแค่เราทำได้วันละสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยอย่างต่อเนื่อง ภายในสองสัปดาห์จะเห็นเองว่าความจำเริ่มดีขึ้น ภายในสี่สัปดาห์ จะเห็นเลยว่า ความสามารถในการรับรู้เรียนรู้หรือ ไอ คิว ของเราจะเพิ่มขึ้น แม้กระทั่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะที่มาเป็นมหาวิทยาลัยอันติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก ก็ยังเคยเอาสมาธิไปทำการศึกษาแล้วก็ทดลอง นะก็ยังพบ ว่าเออช่วยลดความเครียดได้จริง เพิ่มประสิทธิภาพในคนทำงานได้จริง ทำให้คนทำงานเนี่ยหลับสนิทได้มากกว่าเดิมจริงๆก็ได้ตี พิมพ์นะหรือขึ้นบทความนี้เอาไว้บนโลกอินเทอร์เน็ต ให้ทุกคนได้รับทราบให้ประจักษ์ว่าในสมาธิมันมีประโยชน์อย่างนี้ ดังนั้นพวกเราอย่าขี้เกียจนะอย่าปล่อยปละละเลยอย่าผัดวันประกันพรุ่ง นะทำไมตอนเช้าต้องจับพวกเรานั่งสมาธิก่อนถวายภัตตาหาร ส่วนหนึ่งก็นี่แหละนะเราจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ในทางพุทธศาสนา ในขณะเดียวกันถึงแม้เรายังไปไม่ถึงแต่ ในระหว่างทาง เราก็ยังได้รับประโยชน์ในทางโลกของการทำสมาธิที่จะเป็นประโยชน์แก่สุขภาพร่างกายของเรา อย่าลืมนะความจำก็จะดี นะ ไอ คิว ก็จะดี นะ ภูมิคุ้มกันก็จะดีนะความดันก็จะไม่สูงความเครียดก็จะลดหลับก็ได้ดีขึ้น นะประโยชน์เยอะมาก เมื่อรู้แล้วก็อย่าขี้เกียจนะ ก็ต้องทำให้ได้นะ อย่างที่เราฟังธรรมะไปพระสูตรในช่วงต้น นะพระผู้มีพระภาคได้กล่าวสอนเหล่าภิกษุทั้งหลายท่านเอาไว้ นะพวกเราก็เห็นแล้ว นะทำสมาธิได้จิตตั้งมั่นได้ สิ่งทั้งปวงจะปรากฏ ให้เราเห็นตามความเป็นจริงได้เอง นะย้ำเลยนะว่าเมื่อเห็นโดยถูกต้องจะเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายจะคลายความพอใจ เมื่อคลายความพอใจได้ก็จะหลุด ถ้าเรายังไม่เบื่อยังไม่คลายแสดงว่าเรายังเห็นไม่มากพอ ยังเห็นได้ไม่ต่อเนื่องไม่ติดต่อ นะเราก็ต้องกลับมาสร้างเหตุให้ถูกต้อง นะเอาละวันนี้ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลา วันนี้ก็มีนะอาจารย์ท่านสามสิบกว่าพรรษานะมา ร่วมฉันภัตตาหารกันเรา นะ ก็เดี๋ยว ก่อน จะพาปันปันบวชก็เดี๋ยวพาคณะนี้ไปดู วัดก่อนเดี๋ยวมันจะสายแล้วร้อน นะเดี๋ยวค่อยกลับมา ก็พอดีได้ฝากมิตรห่อจีวรเอาไว้เนาะ พวกนี้ก็จะอยู่เดี๋ยวค่อยกลับมาปลงผม เพราะไม่งั้นสายมาร้อนมากนี่ขนาดแค่ ยังไม่แปดโมงนะเริ่มระอุละ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีล มาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมโดยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน ครับ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขออนุญาตอนุโมทนานะครับ อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชฌรากาเลนาทินางอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสมาทะเทอปติวานจิตโตยถาทินางมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
ก ราบพระพร้อมกันครับ